ครับรอบรองนัดที่ 2 ที่สนามศุภชลาศัยนะคะทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซียที่เกมแรกนั้นตอนไทยไปเยือนมาเลเซียเสมอกัน 1-1 นะคะ
ครับก็น่าสนใจครับในครั้งนี้เนี่ยผู้ตัดสินก่อนใช้ทีมงานจากเกาหลีใต้ทั้งชุดนะครับโดยลีมุนฮู นี่เป็นจังหวะความผิดพลาดของกองหลังมาเลเซียนะครับ จับบอลพลาดแล้วโดนจักรพันธ์ฉกได้เกือบได้ประตูคือสกอร์เขาเป็นรอง 1-1 ตามกฎประตูทีมเยือนนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็มาเล่นตั้งรับ
ใช่
คือรับตลอดนะฮะทีมไทยก็บุกอยู่ฝั่งเดียว
เมื่อวานเกมของไทยดีกว่า
ครับชัดเจน
นะคะ
นะครับดูนี่ก็น่าได้ประตู นอกจากจักรพันธ์แล้วก็มาจังหวะนี้ดัสกรยิง <laughs> วืดนะไปโดนยิงเท้าขวาไปโดนเท้าซ้าย
เสียดายเสียดายมากลูกนี้
นะฮะ แล้วก็ดูดัสกรจ่ายเป็นไงฮะไปจังหวะนี้
เปิดใจมาใช่แต่ว่าจังหวะนี้ธีรศิลป์น่าจะได้มาก
มามุย อ่ะสามจังหวะนี้นี่นาเราน่าจะได้หนึ่งลูกนะ
ใช่
คือวินนี่ก็อะไรเนี่ยโอ้โหนี่
พี่ตูนค่ะพี่ตูนบอดี้สแลมไปดูด้วย
ร็อกเกอร์ พี่ตูนเป็นแฟนสุพรรณบุรี FC นะฮะเลือกทีมชาติด้วย
และนี่ เป็นจังหวะที่ ผู้ตัดสินให้ใบแดงผู้เล่นของมาเลเซียนะคะ
ครับคือถ้าพูดตรงๆก็ต้องบอกว่าผู้ตัดสินอาจจะใจเร็วไปนิดหนึ่ง
นี่ใช่ก็ดูจังหวะย้อนพอมาดูจังหวะจริงๆก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ
ครับ ก็เถียงกันธรรมดา คือดัสกรน่ะเขาเก๋าเกมแล้วก็ไปด่าเพราะว่ารู้ว่านี่โดนใบเหลืองไปแล้ว
กระแทกกันเล็กน้อย
คือค่อนข้างเคี่ยวนะฮะ บรรยากาศแฟนบอลมาเลเซียอาจจะเซ็งๆหน่อยนะฮะ
ตอนมาเลเซียหรือผู้เล่น10 คนเห็นวินนี่ลงมาสั่งการคือไม่ลงมาสั่งการชะโงกหน้าลงมากลัวตกมากเลย
ก็ครึ่งหลังเราเปลี่ยนเอาอภิภูลงมาแทนพิจิตรพงศ์แล้วดูจังหวะนี้ครับ
นี่ง่ายๆเข้าไป 1-0
ตอนนั้นมาเลเซียเหลือ10 คนแล้วนะครับเป็นจังหวะที่ผู้รักษาประตูเขาเตะบอลพลาด
ค่ะ
เตะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอนุพงษ์มงทีเดียวมาดิกองหลังจำเป็นนะฮะคือถอยกองกลางลงไปเล่นแทนก็เตะพลาดแล้วมาเข้าทางนี่แล้วคุยกับมาโนครับ แล้วธีรศิลป์ก็หลอกนะครับดูครับแล้วก็นี่ฮะเห็นประตูแล้วก็ตวัดยิง ยิงเร็วมากครับน่าเสียดายลูกแรกนะที่หลุดเดี่ยว
เนาะใช่ไหม
ไม่งั้นก็เป็น 2-0 ละ
แล้วก็นำดาวซันโวไปอีกเลยด้วยนะ
ใช่ และจังหวะนี้จักรพันธ์ยิงลูกนี้ดีครับลูกมันสายแล้วก็ฮุกลงมาผู้รักษาประตูปัดไปเข้าทางพอดีครับธีรทร ซ้ำนี่ประตูที่2ในทีมชาตินี่ วินนี่มา 2-0 แล้ว นะครับไฟซาวก็ พยายามดูลูกนี้ยิงนี่รับยากนะฮะบอลมันตกพอดีเลย
ใช่แล้วก็พอรับไม่ได้มันก็สอบมาเข้าทางคนนี้
นี่ครับเรียบร้อยเลยครับธีรทรตอนนั้นก็ 2-0 แล้วแต่ 2-0 นี่มาเลเซียมีโอกาสนะนี่
ใช่โอ้ยตอนนั้นก็ลุ้นกันนะ
เนี่ยเป็นเลน่าเข้าแล้วลูกนี้
อ้าว
เพราะว่าเลน่าเนี่ยบอกตรงเสาแรกไม่ดี
เอาใช่ภาษาแรกไม่ดีนะ
นี่พี่กวินเป็นไง
ต้องชมกวิน
พี่คุณซื้อไปเลย คุณเล่น และจังหวะนี้ไทยก็มีโอกาสเกือบได้ประตูที่3นะจากธีรศิลป์
อืม
จากนั้นเราก็เล่นสบายแล้วเพราะว่าเขาเหลือ10 คน
ค่ะ
เราก็เดียวหลุดเดียวเป็นว่าเล่นเลย เพราะมาเลเซียต้องบุกแล้วเพราะ 2-0
แต่ จริงๆท่านเน้นนะอาจจะได้อีกหลายลูกเลยนะ
ประมาณ 3-4 ลูกอ่ะแต่ก็โอเคโอ้ภาพนี้สวยมากภาพนี้สวย
กองเชียร์ต้องชื่นชมนะคะโหบอกเมื่อวานนี้
ครับ ส่งเสียงตลอดเลยนะ
ยอดใช่สุดยอดมาก มีเพื่อนไปชมบอกหมดแรงเลยอ่ะเชียร์จนเหนื่อยอ่ะ